ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Mindphp กันอีกแล้วนะครับ ก็จะมานำเสนอเรื่องการพัฒนา Component Joomla MVC part ที่ 9 ครับ จะเป็นการทำ Override Component นะครับ ซึ่งเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำ Component โดยการ Override ครับใน Joomla MVC ซึ่งจะเป็นแก้ไขในส่วนของหน้าของ HTML ของ Component โดยที่เราจะไม่ต้องไปแก้ในส่วนของโค้ดต้นฉบับของ Component โดยตรงครับ ซึ่งจะเป็นแค่ปรับแต่ง Layout HTML ของ Component นั้นๆครับ ในกรณีที่Template เราเปิดหน้าขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ มันจะมี Component บางตัวหรือโมดูลบางตัวครับ มันจะเหมือน Layout จะเพี้ยนหรือโครงสร้างหรืออะไรมันก็จะจัดแบบไม่ถูกต้องครับ อันนี้ก็เราจะใช้วิธีการ Override นะครับ ในการมาแก้ไขในส่วนของการทำแก้ไขHTML นะครับ ในส่วนนี้ โดยให้เราไปการสร้างไฟล์ Override แล้วก็ใช้งานของ View Override ใน Joomla ของ MVC นะครับ ซึ่งจะมีขั้นตอนยังไงก็มารับชมกันนะครับ ครับ ก็ Override ก็จะเป็นการกระบวนการที่ช่วยให้เราสามารถแก้ไขปรับปรุงโค้ดของ Component ได้นะครับ ในส่วนนี้ โดยที่เราไม่ต้องแก้ไขโค้ดต้นฉบับของ Component โดยตรงนะครับ ซึ่งหมายความว่าเราสามารถแก้ไขใน Component ได้เฉพาะเจาะจงเฉพาะหน้าที่เราแบบว่าต้องการแก้ไขครับ ซึ่งมันจะทำให้เราสามารถแก้ง่ายได้ครับ ไม่ต้องแก้โค้ดอันเก่าไอที่มันที่ในของ Component โดยตรงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งครับ ในส่วนในการแก้ไขปรับหน้าของ Component ของเรานะครับ ในส่วนนี้ ซึ่งในตัวอย่างก็พวก Layout ก็อะไรก็มันก็จะโดนทับประมาณในรูปภาพตัวรูปภาพประกอบนะครับ ในส่วนนี้ครับ เราก็มาดูขั้นตอนการทำ Override Component นะครับ โดยอันดับแรกคือให้เราไปในส่วนของระบบหลังบ้านของ Joomla นะครับ ในส่วนนี้จะเป็น Joomla 3 แล้วให้เราไปที่ตรงแถบเมนูด้านบนนะครับ ก็ไปที่ส่วนเสริม แล้วก็ให้ไปหาคำว่า Template แล้วจากนั้นกดรูปแบบนะครับ ในส่วนนี้ครับ ต่อไปก็มาดูขั้นตอนในนี้ต่อนะครับ ก็ให้เราเลือก template ที่เราจะ override ครับในส่วนนี้ อย่างตัวอย่างก็จะเป็น template Mindphp นะครับในส่วนนี้ ที่เราจะมาปรับแก้ไขนะครับ ครับพอเราเข้ามาในส่วนของ template ในตัวของ ที่เราใช้อยู่นะครับในส่วนนี้ ก็ให้ไปในส่วนของเมนูสร้างการเขียนใหม่นะครับ ในส่วนนี้ เราให้เราเลือก Component ที่เราต้องการแก้ไขนะครับ ในส่วนนี้ก็ Component ในตัวอย่างนะครับ ในส่วนนี้ ก็คือไปเลือกComponent แล้วก็เลือก Component ที่เราต้องการที่จะปรับ HTML นะครับในนี้ ซึ่งใน ถ้าเรากดใครโฟลเดอร์ของ Component นั้นๆก็จะมีไฟล์ของ หน้านั้นๆนะครับ ในส่วนนี้ไอ้พวก default พวกหน้าจัดการต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ของโฟลเดอร์ของไอ้ตัว Component ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ให้เรากดมาทั้งหมดเลยก็ได้ครับ ในส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เราต้องแบบว่าปรับ HTML layout อะไรอย่างนี้นะครับ ในส่วนนี้ ครับ พอเรากดไอ้ติดตั้งนั้นใช่ไหมครับ ก็ ให้เรามาในตัว template แล้วก็มาดูที่ ชื่อ template ที่เราใช้ปัจจุบันครับใน Joomla ของเรา แล้วก็ให้เข้ามาไปในโฟลเดอร์ HTML แล้วก็ไปดูcomponent ของเรานะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของการ จัดหน้าครับ ในส่วนนี้ การทำหน้าต่างๆ ก็จะอยู่ในส่วนนี้หมดเลยครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการ override เหมือนกันนะครับในนี้ ครับ เดี๋ยวต่อไปก็มาดูตัวอย่างการทำ Override Component กันนะครับ โอเคครับ ก็ให้เรามาในส่วนของ หลังบ้านนะครับ ในส่วนนี้ ก็ในส่วนแรกก็ให้เรามาดูไอตัวหน้า template ก่อนนะครับ ก็ทำถ้าจะ หาในส่วนของการเข้าไปหน้าบ้านครับ ก็ให้เรากดส่วนนี้ครับ ในส่วนนี้ก็จะเข้าในหน้า template ของเรา ครับ ครับแล้วเราลองกดใน component ที่เราพัฒนาไปนะครับ ในส่วนนี้ ถ้าเรามาดู component เราครับ ในส่วนนี้มันจะติดไอ้ตรงแถบนี้ แล้วก็มีปัญหาเรื่องการ layout อะไรอย่างนี้ครับ ในส่วนนี้ อันนี้ก็จะโดนทับ ถ้าเราไปเปิด customer ตัว S แล้วก็มันก็จะโดนในตัวเมนูนี้ทับอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าเราไปดู data customer ก็ไอ้ส่วนนี้มันก็ ไอ้ตรงแถบเมนูนี้ก็จะโดนบังด้วยนะครับ ซึ่งเราสามารถแก้ไขได้ในส่วนนี้ ก็โดยการไปที่ในส่วนของหลังบ้านนะครับ แล้วก็ให้เราไปในตรงในส่วนของเมนูส่วนเสริม แล้วก็ตรง template นะครับ กดรูปแบบไปเลย ครับ แล้วก็ให้เรามาตัว template ปัจจุบัน ซึ่งเราสามารถดูไอ้ตรงส่วนนี้ก็ได้นะครับ ในค่าพื้นฐาน ครับแล้วเรามาแก้ไขนะครับ โดยการไปกดที่ template ของเราที่เราใช้ปัจจุบันอยู่นะครับ อย่างตัวอย่างนี้ก็จะเป็น template ของ Mindphp นะครับเราก็กดได้เลยนะครับในนี้ พอเราเข้ามาในหน้าปรับแต่งของ template แล้วนะครับ ให้เรามาตรงในส่วนของการสร้างเขียนใหม่นะครับ แล้วก็ให้เราหาคำว่า component แล้วก็เลื่อนลงมาหา component ที่เราต้องการแก้ไขครับ ซึ่ง component ที่เราจะต้องการแก้ไขคือ component ตัวนี้ครับ แล้วก็มันจะมีถ้าเรากดไปมันจะมีไฟล์ 4 ไฟล์นะครับอันนี้เราให้กดทุกตัวเลยนะครับ พอเรากดครบหมดแล้วใช่ไหมครับ เราสามารถดูในส่วนนี้เพื่อตรวจสอบว่าไอไฟล์นี้มันเข้ามา จริงหรือเปล่า โดยการให้เรากดไปที่ HTML ตรงนี้ครับ แล้วก็หาชื่อ component ของที่เราทำนะครับ ที่เราพัฒนา Component อยู่ตรงนี้ครับ ก็ไอ้นี่ก็จะมี 3 ตัวนะครับส่วนนี้ เราขาดอีกตัวหนึ่ง โอเค เรามาดูอีกรอบนะครับ โอเค มี 4 ตัวนะครับในส่วนนี้ ก็เท่านี้เราก็ มีโฟลเดอร์ไฟล์แล้วก็ครบแล้วนะครับ ในส่วนของหน้า HTML ของ Component ตัวนี้ ซึ่งให้เรามากลับไปดูตัวโค้ดนะครับในส่วนนี้ ครับ ในส่วนของการดู template นะครับ ซึ่งตอนที่เรามาเปิดเข้ามาใหม่ครับ มันก็จะเข้ามาหน้าแสดงหน้าประมาณนี้ ให้เรากดไปหาคำว่า template นะครับไอ้ตรงนี้ แล้วก็เลื่อนหา template ที่เราใช้นะครับ ซึ่งไอของผมก็จะใช้เป็นของ template Mindphp นะครับไอ้นี้ แล้วก็ให้เรากดเข้าไปในส่วนของโฟลเดอร์ HTML นะครับ เราหาคำว่าไอ component ในตัวนี้ครับ ก็จะมีโฟลเดอร์ 4 ตัวนะครับ ซึ่งจะเป็นโฟลเดอร์เกี่ยวกับหน้าของที่เรากดไปเมื่อกี้นะครับ ซึ่งเราเริ่มต้นแก้ตรงส่วนนี้ก่อนนะครับ ครับก็ไอ้ส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของ slide bar นะครับ ซึ่งเราจะจัดให้ แก้ให้มัน margin ลงนะครับ ในส่วนนี้เราก็ใช้ของ Bootstrap ก็ได้นะครับ ซึ่งแต่ละ template เขาจะมี Bootstrap ให้ แต่ของผมก็จะเป็น Bootstrap 2นะครับในส่วนนี้ ซึ่งในนี้ผมจะเขียนคลาสขึ้นมาเองนะครับ แต่ถ้า template ไหนที่มันเป็น Bootstrap 5 ก็เขียนขึ้นมาเลยก็ได้ครับ ใช้คลาสของ Bootstrap 5 ครับ เราไปที่ CSS ในการแก้ไขนะครับในส่วนนี้ แล้วก็ margin top 1 rem ก็ได้ครับ แล้วเราลองไปกลับไปดูผลลัพธ์นะครับในนี้ โอเค มันก็จะเว้นไว้ให้แล้วใช่ไหมครับ ส่วนนี้ ซึ่ง ในส่วนนี้เราก็ปรับแต่งได้นะครับ ในส่วนนี้ เดี๋ยวจะกล่าวอีกทีหนึ่ง ครับพอเพียงเท่านี้เราก็สามารถเว้นไอส่วนของ menu bar ได้แล้วครับ ในส่วนนี้เราก็มาจัดในส่วนอื่นนะครับ มาดูในส่วนของ customer นะครับ ซึ่งที่เราเห็นอยู่ มันโดนทับอยู่นะครับ ซึ่งเราสามารถแก้ไขได้ ซึ่งเรา ถ้าเราใช้ template ใช่ไหมครับ เราก็สามารถแก้ไขได้ อันนี้ให้ไปที่ ไฟล์ของเรานะครับ ในเมื่อสักครู่เราแก้ส่วนนี้เราใช่ไหมครับ ให้เราไปในส่วนของโฟลเดอร์ตัวcustomer นะครับในนี้ แล้วก็กลับมาแก้นี้ต่อ แต่ส่วนนี้ ผมจะสร้างคลาสใหม่นะครับ ในส่วนนี้ ซึ่งคลาสนี้จะให้จัด margin ปก margin 1 em นะครับในนี้ เราก็มากลับไปดูหน้าเว็บของเรา เรามา refresh หน้าใหม่นะครับ ในส่วนนี้ โอเค อันเนี้ยมัน margin ดันลงมาแล้ว แต่ตัวนี้ต้อง มันยังติดบางส่วนอยู่ครับ เราก็สามารถแก้ไขได้ โดยการเพิ่มไอ้คลาสในนี้ครับ mt-1 ครับ ครับ มันก็ดันลงมาให้เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเราก็มาแก้ในส่วนของไอ้ table นะครับ ส่วนตาราง table เราก็อาจจะใส่คลาสก็ได้นะครับ เดี๋ยวแล้วก็ปรับขนาดก็ได้ในส่วนนี้ ครับ โดยที่เราจะปรับก็คือจะเป็นในส่วนของ Table นะครับ ก็อันนี้ก็จะปรับเป็นTable Response พวกการจัดหน้าตกแต่งนะครับในส่วนนี้ แล้วก็ เราก็เพิ่มให้มันมีสีนะครับ info นะครับในส่วนนี้ ครับอันนี้ก็มันก็จะมีเพิ่มลูกเล่นมาแล้วนั้นใช่ไหมครับ ก็เราก็มาปรับต่อนะครับ โอเค แล้วเราก็มาปรับไอ้ตรงนี้ เราเปลี่ยนเป็น VW 1 100 ครับ ก็ให้มันเป็นความกว้างให้มันคำนวณเป็น 100% นะครับในส่วนนี้ มันก็จะเป็นมันก็จะเว้นไว้ประมาณนี้นะครับ ส่วนนี้ มันก็จะไม่โดนในเมนูนี้ทับแล้วนะครับ โอเค ก็ในส่วน Table แล้วก็อันนี้เราก็ปรับได้นะครับ จะให้มันเท่าไหร่ อันนี้เราก็ปรับเป็น ให้มันเป็น 5% แล้วกัน แล้วก็ โอเค ในส่วนนี้เราก็ปรับให้มันเป็นอยู่กึ่งกลางได้นะครับ โดยใช้ class center นะครับอันนี้เราก็ก๊อปมาได้เลยนะครับ info Data Center ไม่มีเนาะ โอเค Text Center ไม่มีก็ให้เราไปเขียนคลาสออกมันขึ้นมาเลยนะครับ เขียนคลาสเพิ่ม โอเคเราเขียน tag center นะครับ ก็ให้เราไปเพิ่มในส่วนนี้มาไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของไอ้ตรงไอ้แถบค้นหานะครับ ซึ่งมันเหมือนจะซ้อนกันนะครับ ซึ่งวิธีการแก้ไขคือ ให้เราเขียนคลาสไปเพิ่มนะครับ ในส่วนนี้ หรือไม่ก็ให้เราไปแก้ไขในส่วนของ layout ซึ่งเราสามารถดูในตรงโค้ดของไอตัวหน้านั้นๆได้นะครับ ซึ่งJ layout helper random ครับไอ render ขออภัยครับ ก็ Joomla ไอ search นะครับ select search นะครับ ก็ให้เราไปดูในส่วนของ layout ซึ่งเราสามารถดูตรงนี้ได้นะครับ มันจะมีโฟลเดอร์ layout ครับ แล้วก็ให้เราไปค้นหาที่คำว่าโฟลเดอร์ในส่วนตัวนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะมีเขียนว่า default ใช่ไหมครับ เราก็มาดูตรงในส่วนของไฟล์ default นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของจัดหน้าของไอตัวส่วนนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาแก้อีกทีนึง แต่ถ้าสมมติว่าของใครไม่เจอตัวของ search ไอตัวนี้นะครับ เราสามารถเข้ามาในส่วนของ ไอ สร้างเขียนใหม่ได้นะครับ ไปในส่วนของรูปแบบ แล้วก็กดไปตรงที่ Joomla แล้วก็ไปหาคำว่า search นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ได้เลยครับ เพื่อเพิ่มไฟล์ตัวของ search นะครับ ในส่วนนี้ ครับเดี๋ยวเรามาปรับแก้ไขในส่วนของไอตัวโค้ดกันนะครับ ครับ แล้วก็ให้เรามาแก้ไขในส่วนของโค้ดนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้ ดึงคลาสของไอตัวอย่างไอตัวนี้เราก็ดึงมาใช้ได้นะครับ ทีนี้ก็ก๊อปคลาสของเขามาปรับ เพิ่ม element นะครับในส่วนนี้ อันนี้ผมก็จะเป็นให้มัน display แล้วก็ให้มันเป็น fix แบบนี้ครับ ให้มันเป็นจัดเป็น ROM นะครับ ให้มันเป็นแถว แล้วก็จากนั้นก็ ใช้เป็นตัวนี้ดีกว่า ก็ให้มันเว้นระยะห่าง ให้มันห่าง นะครับในส่วนนี้ แล้วก็เรามาเพิ่มในส่วนของ input โอเค เรามาทำในส่วนนี้ครับ ให้มัน View Auto แล้วก็เพิ่มไอ้ตัวนี้ไปครับ แล้วลองกลับมาเข้าหน้านี้ใหม่นะครับ โอเค มันก็จัดให้มันดูสวยงามมากขึ้นในส่วนนี้ ก็มันก็จะมองเห็นในหน้าไอ้พวกหน้าค้นหาหน้าไอ้ select หน้าจัดข้อมูล อันนี้ก็ ถือว่าทำให้มันดูสวยงามเพิ่มมากขึ้นนะครับ ในส่วนนี้ เดี๋ยวต่อไปก็ไปดูที่หน้าของ Data Customer นะครับ ในตรงนี้ก็หน้ายังมันยังอยู่ข้างบนนะครับ อันนี้เราก็ปรับแต่งเหมือนเดิมไปที่ไอ ของ Data Customer นะครับ แล้วก็อันนี้ส่วนนี้เราก็เพิ่มเหมือนเดิมนะครับ ชื่อค้าที่เราทำไป sidebar M โอเค นี่เราก็ปรับแต่งเรียบร้อยแล้วครับ ในส่วนของสไลด์ไอเมนูสไลด์ครับ เดี๋ยวมาแก้ในส่วน Data ไอ Table นะครับ ก็ Table ก็เราก็ใช้ของ Bootstrap เลยก็ได้ครับ ในส่วนนี้ อันนี้ก็ปรับเป็น 5% นะครับ ให้มันไอตรงช่องให้มันขยายขึ้นมากขึ้น แล้วเราก็เพิ่มคลาสในส่วนของ ไอ TR นะครับ แถว ครับไอ้นี้เราก็จะเปลี่ยนเป็นสีนะครับไอ้นี้สีเขียว เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มันก็จะเป็นสีประมาณนี้ครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถปรับแต่งในส่วนของ Override ของ Component เราได้แล้วนะครับ แล้วก็เราก็สามารถไปแก้ไขในส่วนของโมดูล Plugin ได้นะครับ ในส่วนนี้ ซึ่งจะมีประโยชน์มากๆในการทำOverride ใน template ต่างๆนะครับ เพียงแค่นี้เราก็สามารถแก้ไอ้พวกโครงสร้างไอ้พวก HTML มันเปลี่ยนนะครับ อันนี้เราก็ปรับใช้วิธี Override ได้นะครับ เพียงเท่านี้เราก็แก้ไขได้นะครับ ครับ ก็ขอจบการนำเสนอวิธีการ Override Component นะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมก็อาจจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยครับ ครับ สวัสดีครับ